เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ
อืมโอเคนะ แต่ผมว่า สภาพเนี้ยไม่น่าถึง50 ล้านนะ
มีปัญญาก็ซื้อ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไปไกลๆ อย่ามาทำให้ผมเสียเวลา
เอาเฮ้ย
คุณนายคะ ขอโทษจริงๆค่ะ อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ โอ้ย ร้อนจังเลย
นี่ ไม่มีคนมาดูบ้านอ่ะแล้วจะมาที่นี่ทำไม
ก็มาบอกข่าวดีไง บ้านหลังเนี้ย มีคนสนใจแล้วนะ
50 ล้านนะ ไม่ลด
โอ้ยสบายใจได้เขาเนี้ยเป็นฝรั่ง แม่เขาว่าอยู่ข้างบ้านนี่เองนะ เขาว่าสู้ราคาอยู่แล้ว
ฝรั่งเหรอ
โอ้ยหิวน้ำมากเลยอ่ะ ขอกินน้ำก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรอ่ะ ใครให้กินน้ำผม
เฮ้ย แค่น้ำแก้วเดียวเองทำไมคุณต้องตกใจขนาดนี้อ่ะ
ถ้าเขาชอบจริง งั้น ขายเขาสัก70 ล้านแล้วกัน
ฮะ70 ล้าน นี่สรุปแล้วคุณอยากขายบ้านหลังนี้จริงปะเนี่ย
บ้านนี้มันบ้านของผม ผมจะขายเท่าไหร่ มันก็เรื่องของผม
บ้านหลังเนี้ย ฉันจนปัญญาจริงๆแล้ว ส่วนเงิน1 ล้านนั่นก็คืนคุณแล้วกัน
คุณเป็นเซลล์เบอร์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เซลล์เบอร์หนึ่งก็ต้านความงี่เง่าของคุณไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันว่านะ คุณไม่ได้อยากขายบ้านหรอก คุณแค่อยากแกล้งฉันมากกว่า
สวัสดีครับ ผมมาดูบ้านครับ
รู้ไหม บ้านหลังเนี้ย ราคาเท่าไหร่
50 ล้านเลยนะ
ยังไง ผมขอดูบ้านก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
เชิญค่ะ
บ้านหลังนี้50 ล้านใช่ไหมครับ ตกลง ผมเอานะครับ
ค่ะค่ะ
คุณแน่ใจใช่ไหมครับ
อืมแน่ใจครับ
ได้ครับ งั้น ดื่มน้ำก่อนนะครับ
ผมครับ
น้ำนี่กินไม่ได้นะคะ
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
ฉันแปลกใจมาตลอด ครั้งแรกคุณสาดน้ำต่อหน้าลูกค้า ฉันก็คิดว่าคุณแค่ไม่พอใจเขา ส่วนครั้งที่สองตอนฉันจะกินน้ำคุณก็โมโหฉันยกใหญ่ แต่ครั้งนี้ คุณกลับยื่นน้ำให้เขากิน ฉันเลยมั่นใจ ว่าในน้ำเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ
ผมก็แค่ดีใจอ่ะ ฉลองไม่ได้เลยหรือไง
เมื่อกี้ฉันเจอข้อมูลฆาตกรรมในบ้านหลังนี้เมื่อ3 ปีก่อน โจรปล้นได้ทองมูลค่าหลักร้อยล้าน แต่มีคนหนึ่งอยากฮุบไว้เองคนเดียวทั้งหมด แล้วฆ่าอีกคนทิ้งในบ้านหลังนี้แล้วก็หลบหนีไป ส่วนคุณ ก็คือพี่ชายของโจรที่ตายไปไง คุณไม่ได้อยากขายบ้านหรอกค่ะ คุณแค่อยากล่อโจรอีกคนหนึ่งให้ออกมา
นี่ พูดบ้าอะไรกันเนี่ยผมกลับก่อนละ
จะไปไหน คนที่เขาหลอกก็คือคุณนั่นแหละฆาตกร
ผมไม่เข้าใจว่าพวกคุณพูดเรื่องอะไรกันอยู่
บ้านหลังนี้ราคาแค่50 ล้านบาท คุณแค่เดินไปดูห้องนอนแล้วก็ตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณไม่โง่อ่ะ คุณก็ต้องมีเหตุผลอะไรแน่นอน ส่วนเสียงดังเมื่อกี้นี้ ก็คือเสียงที่คุณเปิดช่องลับละสิ แสดงว่าบ้านหลังนี้ต้องมีของที่มูลค่ามากกว่า50 ล้านบาท นั่นก็คือทอง ส่วนคุณ ก็คือโจรที่ปล้นทองแล้วก็หลบหนีไปไง
เฮ้ยปล่อย ปล่อยไป ไป
ผมรอมาตั้ง3 ปี รอเพื่อจะแก้แค้น แล้วคุณมาห้ามผมไว้ทำไม
เพราะฉันไม่อยากเห็นคุณเป็นคนลงโทษคนร้าย แต่กลับเป็นคนร้ายซะเอง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ